สวัสดีค่ะ ถ้ามองเห็นลิบๆ มันคืออะไรก็ไม่รู้ เห็นไหมคะ แล้วมาช้ามาก มันน่าจะเป็นเรือ หลายลำนะ ถ้าเป็นเรือ ถ้าเป็นเรือ เรือ หลายลำ มันจะมีลำใหญ่ๆ คนตาดีเขาจะมองปื๊ดออกค่ะ ส่วนอันนี้เป็นโป๊ะ จะยังไม่ซูม แต่คิดว่ามันเป็นเรือ ซูมก่อนก็ได้ เอาซูมได้แค่เนี้ย เนี่ยค่ะ เอาใครตาดีๆอ่ะจะมองเห็น มันคืออะไรก็ไม่รู้ มันน่าจะเป็นเรือ ที่ก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละค่ะ ที่ว่าเพิ่งเคยเห็นนี่คือ ไม่ค่อยได้มายืนที่หน้าต่าง มันเป็นเรือนะนั่นน่ะ โอ้ เยอะอะไรแบบนั้นเนี่ย ซูม ซูมอีกครั้งหนึ่ง มาแต่ไกลนะเนี่ย มาจากฮัดสันนะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะลงเมื่อกี้ โอ้ย มือ มือ คนตาดีมองเนี่ยจะรู้ว่าคืออะไร อืม โอ้ย กลับไม่ได้แล้ว โอ้ย กลับไม่ได้ เดี๋ยวให้มาใกล้ๆแล้ว โอ้ย เรือนะนั่นน่ะ โห ประมาณยี่สิบห้าลำ ประมาณยี่สิบห้าลำ เดาเอา เรือจริงๆด้วยแหละ มีลำที่อยู่ที่โหล ที่โหลนี่หมายถึงว่าอยู่ท้ายสุดเลย คิดว่าเป็นเรือของเด็ก เด็กๆ หมายถึงว่าเด็กที่มีเกณฑ์อายุที่จะพายได้ มันจะมีเรือใหญ่ดูคอยดูแลอยู่ข้างๆ เฮ้ย ไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย ใกล้เข้ามาแล้ว แต่ใครที่ตาดีๆอ่ะจะรู้ว่ามันคือเรือหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นเรือกระดาษ โอ้ เสียดายไม่ได้ไปยืนตรง Terrace ถ้าไปยืนที่ Terrace มันจะได้ภาพชัด นี่ไงใกล้เข้ามาแล้ว นี่ โอ้ น่าดูจังเลย เนี่ย ซูมยากจัง อ้าว ใกล้เข้ามาแล้ว โอ้ สวยจังเลย มองด้วยตาจริงน่ะ สวยสวย เพราะมัน มัน มันมีหลายสี สวยจัง มีเป่านกหวีดด้วยนะ มีเป่านกหวีดด้วย โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะคะ